สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับจันในช่องสะใภ้เยอรมันนะคะ วันนี้จันจะพาเพื่อนๆทุกคนมาเก็บผักที่สวนค่ะ เพราะว่าเริ่มเข้าฤดูหนาวแล้ว เราก็จะมาทยอยเก็บผักที่ยังพอเก็บได้นะคะ จะเป็นผักบุ้งผักชีแล้วก็ผักขึ้นช่ายค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีผักอะไรเหลือให้เราเก็บมั่งค่ะทุกคนตามมานะคะ
Aber das mach mal ab.
Hm?
Mach mal ab da die Gurke.
Kannst noch bleiben. Du hast die Gurken kaputt gemacht.
Ach, das wird doch nichts mehr. Das sieht doch nur noch scheiße aus.
Guck mal da.
Ah, super.
Ja, super. <laughs> Besser als gar nicht. Da, guck mal. Da Gurken.
Ach, nimm weg.
Ja. Leider Schnecken nicht. So, noch ein und Paprika mit. Schmeckt gut, ne?
Mhm.
อันนี้เป็นขึ้นช่ายไทยเรานะคะ ตัดไปแช่แข็งไว้ค่ะทุกคนไว้กินหน้าหนาว ดูค่ะ ต้นใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้คิดถึงบ้าน คิดถึงยำค่ะทุกคน ยำแซ่บๆรสจัดๆนะคะ โอ้ย งามเวอร์วุนถอนแล้วจะบอกถอนเนาะ ถอนเนาะก็ได้เนาะ เอารากไปด้วยเลย
Ja, ja. Ist schon richtig.
ถอนไปอย่างเงี้ยน่ะ
Und was ist das?
Celery.
Thai-Sellerie? Oh, oh. Schmeckt,
นี่ไง
schmeckt gut.
ยาถอนเอาไปเลยทุกคน ดูอ่ะ โอ้ย ดู ต้นยาวมากเลยอ่ะ ถอนเอานี่แหละ ต้องตัดละ เดี๋ยวมันก็ ขึ้นใหม่อีกค่ะทุกคนเม็ดมันร่วงทุกปี แล้วก็ถอนเอาแต่ต้นใหญ่ๆแล้วก็ ให้ต้นเล็กมันออกดอกไป โอ้ย ขาดเลย <laughs> แล้วถอนเอาขาดเลย รากไม่มา ไม่เป็นไร โอ้ย นี่ถอนต้นใหญ่นี่ให้ นี่ต้นใหญ่มากเลย
Schnecke.
ว้าย Was denn? Meine Güte. จันกลัวหอยทากอะทุกคน แล้วแฟนจันก็ล้ออะหอยทากอะ ว่าหอยทากติดมาด้วยก็ตกใจ นี่ ต้นใหญ่เนาะ นี่ต้นเดียวนะเนี่ย โอ้ย งามอะไรขนาดนี้
Was ein Gesang.
Ich hab gesagt, es sind so schön.
Bist du am Sprechen oder singst du Lieder?
เนี่ยทุกคนคือแบบว่า โอ้ยต้นงามมาก เดี๋ยวจันก็จะถอนไปแล้วก็เอาส่วนหนึ่งจันก็จะเอาไปแช่แข็งไว้นะคะทุกคน แต่ผักอันนี้ไม่ตายนะคะ ทุกคนปลูกใน Gewächshaus ไม่ตายนะ เนี่ย เป็นผักที่ทนหนาวมากเลย เป็นผักไทยที่ทนหนาวมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าจันก็จะเอาไปเผื่อ เพื่อนๆที่ทำงานนะคะ ทุกคน เอาไปแบ่งกันกิน คือแบบถ้าซื้อเขากินก็แพงนะคะทุกคนเนี่ย แค่ขีดนึงอ่ะ ขีดนึงก็หลายบาทแล้วค่ะทุกคน ขีดนึงน่าจะประมาณ กี่บาทอ่ะ 70ได้มั้งทุกคนประมาณเนี้ยเนาะ จันไม่รู้ว่าเพราะจันไม่เคยซื้อเลยอันเนี้ยส่วนมากก็ปลูกกินเอง แต่ว่าถ้าซื้อกินก็หลายบาทอะทุกคน อันนี้จันก็จะเก็บไปแล้วก็ไปแบ่งกัน
Ist genug?
คนละนิดละหน่อย Ja, ein Moment. Ja, noch ein und dann เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันเนี้ยคือจันเอาเบี้ยมันมาเสียบเสียบทิ้งไว้เฉยค่ะทุกคน แต่ว่าเนี่ย มันงามมาก โอ้ย คือแบบว่าคิดถึงที่บ้านอะถ้าที่บ้านปลูกได้แบบนี้เนาะ โอ้โห เนี่ยค่ะทุกคน ประมาณนี้
Oh, das ist aber viel, ne?
Ja.
So viel kannst du gar nicht essen.
หอมมากค่ะทุกคนเนี่ย นึกถึงข้าวต้มอ่ะ แล้วก็ ยำอ่ะ อร่อยอ่ะ เดี๋ยวไปฝากเพื่อนๆที่ทำงานด้วยนะคะทุกคน และที่เหลือจันก็จะเอาไว้ เอาแช่แข็งไว้กินช่วงฤดูหนาวนะคะ แล้วปีหน้าค่อยมาหว่านกันใหม่ เนี่ยค่ะทุกคนสวยมากเลย อันนี้นิดเดียวนะคะ ยังถอนมาไม่หมดเลย อันนี้เป็น Gewächshaus เป็นเขาเรียกอะไรอะบ้านผักอะค่ะทุกคน เวลาหน้าหนาวก็จะผักมาปลูกไว้ในเนี้ย เพราะที่เนี้ยอากาศหนาว แล้วเวลาถ้าปลูกในเนี้ย มันจะเป็นแบบว่ามันอุ่นนะคะทุกคน อากาศไม่เย็นเกินไป ดูค่ะ อันนี้ปลูกได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ถ้าปลูกใน Gewächshaus นะคะ ทนหนาวค่ะ แล้วก็หอยทากที่นี่ไม่ชอบกินค่ะ มันก็เลยสวยงามอยู่รอดปลอดภัย แต่ถ้าผักอันอื่นอ่ะโดนกินเรียบเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นพวกผักชงผักชีค่ะทุกคน นี่ โอ้ย <laughs> สวยมากเลยค่ะ โอ้ย Dann weiter Gemüse gucken นะ หอม อันนี้เป็นผัก <laughs> เมื่อคืน อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วนะคะทุกคน จันจะตัดไปเลยเพราะว่ามันหนาวแล้วอ่ะ แล้วมันไม่โตแล้วอ่ะทุกคน มันเริ่มเหี่ยวแล้วจันก็เลยจะตัดออกไปให้หมดเลย ดูค่ะ มันไม่สวยแล้ว มันเหี่ยวแล้ว เดี๋ยวจันก็เก็บไปให้หมดเลย ชีมันออกดอกแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าจันจะเด็ดเอาตรงช่วงใบมันนะคะทุกคน เด็ดเก็บไว้ เอาไว้กินนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย นี่ก็จะเด็ดเอาแต่ใบข้างล่างมาค่ะทุกคน แล้วก็ปล่อยยอดมันไว้ให้มันออกดอกออกเมล็ด แล้วก็เก็บเมล็ดไว้ปลูกในปีหน้าค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ โอ้ย หอม หอมมาก ผักชีก็แพงนะคะทุกคนที่เนี่ย อะไรก็แพงค่ะทุกคน ถ้าเป็นผักไทยเราอ่ะ อันไหนปลูกกินเองได้ก็ดีค่ะทุกคน อย่างน้อยก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไป เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้มันออกดอกแล้วเนี่ย แล้วก็จะเก็บไว้ให้มันออกดอกไว้ เก็บเมล็ดไว้ปลูกปีหน้าค่ะทุกคน อันนี้จันจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วทุกคน คือผักก็จะไม่ค่อยโตแล้ว จันก็จะมาทยอยเก็บผัก อะไรที่แบบว่ายังพอเก็บได้นะ ก็จะเก็บไปก่อนเลย แต่อันเนี้ยมันยัง คือแบบว่ายังได้อยู่ คือยังจะโตอยู่ อันนี้ก็มันเป็นผักบ้านเขานะคะ แต่ถ้าเป็นผักบ้านเราก็จะคล้ายๆกะหล่ำประมาณเนี้ยค่ะทุกคน แต่อันนี้ก็จะเอาไว้ก่อน มีเหลืออยู่สี่หัว มาค่ะ อันนี้เป็นผักที่เราเก็บนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากลับบ้าน อันนี้เป็นเซอรี่ค่ะ อ่ะ วางลง เรียงเรียงนี่เลย
Oh, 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 oh.
<laughs> ทำดีๆค่ะ สวยๆนะ Und ne, erstmal das Wasserspinat เอาผักบุ้งผักบุ้ง
Bunga, Bunga.
เออผักบุ้ง เดี๋ยวมาพัก เรียงสวยๆ ไม่สวยตีมือนะ
Zitronengras.
Dann da noch
Ach, hier ist noch ein.
Koriander.
Was ist Koriander?
Da. ผักชีผักชีมาเรียงมาเรียงสวยๆ Das auf hier das gut machst du ja
Du musst da auf deinen Film gucken, ob ich da überhaupt drin bin.
packen. Ja.
Oh, oh, oh.
Hab ich geguckt. Nicht nur mein Gemüse. Da, Minze. Minze.
Oh, das riecht gut, ne?
Ja, mach richtig schön.
Oh,
Hä? Riecht gut?
oh, das riecht gut.
Mhm. Für heute Abend, ne? Da für Gemüse, ne? Dass du brauchst nicht mehr Fleisch oder etwas, ne?
Ja, und dann hier, ne?
<laughs>
Nicht mehr Pompoe, ne? Dann bin ich ganz schlank, ne?
Was ist das denn? Frühlingszwiebeln, ne? Mhm. So, noch packen. Was noch? Das ist Zitronengras, ne? ไม่ค่อยงามค่ะทุกคน เหลือแค่ไม่กี่ต้น So, mach alles. Gurken. รูปร่างแปลก <laughs> Ist komisch Gurken อันนี้มีแค่นี้เพราะว่าเก็บไปก่อนหน้านั้นแล้ว So. Mach alles. Was? อุปจี Nur noch ein มีแค่ลูกเดียวค่ะทุกคน เพราะอันอื่นมันยังลูกเล็กๆ มะเขือที่นี่โตช้าค่ะทุกคน นะ Das alles?
Jetzt versuche ich mal hochzuheben, ne?
อ๋อ
Oh.
Ist auch schön, ne? เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปถอนหญ้ากันนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน โอเคนะ
Ja.
กัน immer fleißig นะ ปกติตรงนี้จันปลูกมันฝรั่งค่ะทุกคน แต่นี้ขุดออกไปหมดแล้ว <laughs> Magst du gerne, ne?
Ja, freue ich mich jeden Tag drauf. Auf Unkraut. Jeden Tag.
So, machen wir zusammen, ne?
Besser. Und du freust dich auch, ne?
Oh, ehrlich, ne? Wenn ich hier bin, ne? Oh, ganz schön. Freue mich immer. ค่ะ ยังไงจันก็ขอฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ